สวัสดีเพื่อนๆ คนรักปลาหางนกยูงทั้งหลายเนาะ มื้อนี้ผมจะพามาเบิ่งปลาหางนกยูงอายุ 1 เดือนแล้วเนาะ ตอนนี้เนาะ เป็นสายพันธุ์ทักซิโด ซึ่งเป็นสายพันธุ์หนึ่งที่สวยงามสำหรับปลาหางนกยูงเนาะ เป็นสายพันธุ์ที่ผมมักหลายสายพันธุ์นี้ ເຊິ່ງວ່າປາຫາງນົກຍູງຄອກນີ້ແມ່ນໄດ້ລ້ຽງແບບທຳມະຊາດເນາະ, ບໍ່ຄ່ອຍໃຫ້ອາຫານພຽງພໍປານໃດ ເລີຍໃຫຍ່ບໍ່ສະເໝີກັນເນາະ. ເບິ່ງຕອນນີ້ຄືຊິແມ່ນຫົວໂຈກເດີໝໍນີ້ເດີ, ໃຫຍ່ກວ່າໝູ່ເດ້ໝໍນີ້, ຫົວໂຈກເດ້ຕາມເບິ່ງນີ້ເນາະ. ອายุเดือนปลายก็สิประมาณนี้เนาะ ปลาหางนกยูง เป็นปลาที่สวยงามเลี้ยงง่ายเนาะ อ้าว สำหรับคลิปนี้ก็สิมีเท่านี้เนาะครับเนาะ ขอบใจหลายๆ ที่ติดตามรับชมกัน เป็นกำลังใจให้กันเนาะ ฝากซับตะไคร้ให้กันแหน่เด้อเพื่อนๆ สวัสดีครับผม